เบลล่าราณีแอบโอนเงินช่วยเหลือ อ๊อฟธนกฤตที่ประสบอุบัติเหตุจนเป็นผู้ป่วยติดเตียง งานนี้มีแฟนๆร่วมอนุโมทนาบุญกันเพียบ เป็นนางเอกสาวที่สวยและใจบุญเสมอสำหรับนางเอกขวัญใจเหล่าอเจ้า เบลล่าราณีแคมเปญที่ล่าสุดได้แอบโอนเงินช่วยเหลือ อ๊อฟธนกฤตวุฒิโรธง นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง สิบหก ห้าว สิบเก้า เดือด ที่ประสบอุบัติเหตุจนต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง โดยทางด้านบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ได้ออกมาโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า สวยและใจบุญเสมอน้องเบลล่า แอบโอนให้คุณแม่น้องออฟ ห้าหมื่น บาท แต่บุ๋มอยากให้คนที่รักน้องเบลล่า ได้ทราบว่าน้องใจบุญแค่ไหน จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน ขอบคุณน้องเบลล่ามากๆเลยนะคะ ทางช่องของเราขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ